พระเจ้าอชาตศัตรูนี่ชั่วมากฆ่าพ่อตนเอง แย่งราชสมบัติจิตใจนี่หมกมุ่นไปด้วยความชั่วขนาดนั้นคบอาจารย์ชั่ว วันหนึ่งคิดขึ้นมาได้ตอนเย็นๆว่าเอ๊ะเดือนหงายวันนี้เราจะไปหาสมณพราหมณ์ที่ใดพอจะได้เจริญใจ ว่าบริวารทั้งหลายนี้แนะนำไปหาบุรณกัสสปะมัคคลิโคสารอสิตเกสกัมพลนิคนนาถบุตรสัญชัยเวรัตบุตร อาจารย์ดังๆในสมัยนั้นร่วมสมัยพุทธเจ้า หมอชีวกนั่งอยู่ เป็นเพื่อนหมอชีวกนั่งฟังอยู่ พอคนอื่นเสนอหมดหมอชีวกเสนอบ้างตามหลังว่า เวรุวันป่าไม้ไผ่ไม่ไกลนักจากพระนครของเรา ขอ พระเจ้าอยู่หัวจงเสด็จไปที่เวรุวันเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าและสงฆ์หมู่ใหญ่เป็นที่น่าเจริญใจอยู่ณที่นั้น เราจะได้ฟังธรรมสิ่งที่เป็นกุศลและไม่ใช่กุศล ชีวกผู้สหาย เราเห็นด้วยเราอยากจะไปความจริงอยากไปนานแล้ว แต่มีความรู้สึกว่าพ่อตนเองเนี่ยกับพระพุทธเจ้าเนี่ยคุ้นเคยกัน กลัวจะเกิดอันตราย เมื่อตนเองฆ่าพ่อแล้ว พอไปปั๊บใช่ไหมล่ะ ขี่ช้างไปขี่ม้าไปไปถึงไปผูกช้างผูกม้าให้คนเฝ้าพาบริวารเป็นจำนวนพันเนี่ยเดินเข้าไป รถมันเข้าไม่ได้นะที่พระพุทธเจ้าอยู่รถลาจะไปถึงอยู่ภายนอกแล้วต้องเดิน วัดเรานี่ก็เหมือนกันแต่ควรจะให้รถมันได้มีทางจอดข้างนอกมันเดินตีนเปล่าๆมาบ้าง พอเดินมาแล้วเงียบ เงียบ ขนลุกเลย ตกใจคนชั่วกลัวความเงียบ หันมาถามชีวกผู้สหาย ทำไมก็ท่านบอกว่ามีพระภิกษุสงฆ์จำนวนพัน ทำไมเงียบไม่มีเสียงไอเสียงจามเสียงคุยกันไม่มี คือนึกกลัว ว่าชีวกเลยหลอกเรามาเพื่อจะให้มี กองกำลังจำนวนหนึ่งมาจับเราหรือไม่ แล้วพระพุทธเจ้านี่ก็คุ้นเคยกับพ่อตนเองมาก ชีวกก็บอกว่า ขอเดชะ พระศาสดาและหมู่พระสงฆ์ ทรงโปรดความเงียบมากท่านจงเดินเข้าไปเถิดเสด็จไปเถิดแล้วจะพบ ก็แข็งใจเดินไปวาดขนลุก ไปเห็นพระจำนวนพันนั่ง สงบ พระพุทธเจ้านั่งกล่าวธรรมเบาๆอยู่กลางๆมาถึงตรงนี้ไม่ต้องบอก พระเจ้าอชาตศัตรูคุกเข่าลงกับดินเลยกราบ มโนภาวนิยัง เป็นที่เจริญใจยิ่งนักหนอ คนจำนวนมากเป็นพันเงียบสงบ พอกราบปั๊บนี้นึกถึงลูกตนเอง ที่มีลูกชายคนเดียวเกิดมาอุภยราชกุมารสาธุ ขอให้อุภยราชของเราจงเป็นผู้สงบเหมือนบุคคลเหล่านี้ คืออยากให้ลูกเป็นเหมือนพระสงฆ์องค์เจ้า แต่เสร็จแล้วลูกก็ไม่เป็น ลูกก็ฆ่าพ่อ เหมือนตนเองได้ฆ่าพ่อนั่น อันนี้เล่าให้ฟังว่าแม้แต่คนบาปโหดเหี้ยมทั้งหลายนั่นนะ เมื่อมาพบพลังแห่งความสงบระงับเนี่ย จิตมันก็สยบ มันจะเกิดความเกรงอกเกรงใจแล้วมองไปเห็นสิ่งที่ดีที่งามจะเกิดขึ้น หลังจากนั้นก็เที่ยวเข้าวัดเข้าวาเป็นประจำจนเป็นผู้สังคายนาอุปถัมภ์ คนแรกที่อุปถัมภ์สงฆ์จำนวนมากสังคายนาครั้งแรก และได้สร้างวัดสร้างวาอย่างใหญ่โตสุดท้ายบาปนั้นมันแรงที่ฆ่าพ่อ ลูกชายหัวปีก็จับพระเจ้าอชาตศัตรูมาฆ่าเหมือนกัน